วันนี้พี่สำรินก็จะเริ่มตัดหญ้าแล้วนะคะ เพื่อที่จะปรับพื้นที่ในการเตรียมสถานที่เพื่อทำไลฟ์สด stream คอนเสิร์ต อี พี เก้า นะคะ อันนี้คือ จุดแหลมหน้าบ้านนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ย สามารถเดินหรือว่าตั้งเต็นท์หรือว่าตั้งโต๊ะอะไรได้ด้วยนะคะ แต่ว่าหญ้าก็ ไม่ยาวนะ แต่แกต้องการให้เตียนๆเลยนะ พี่สำรินเนี่ยจะต้องแบบ สไตล์แกนะ ต้องเตียน ต้องโล่ง ต้องเตียนนะ สำรินเลี่ยนเตียนโล่ง
โรงงานของน้องอยู่ติดที่นาของพี่แต่ก่อนทุ่งนาแดนนี้ก็เป็นของพี่ทั้งนั้น พ่อมาล้มป่วยจำต้องขายนาเป็นค่าโรงพยาบาลเขาซื้อไปสร้างโรงงานที่เหลือให้เราเช่าเขาทำนา
ที่นาของพี่อยู่ติดโรงงานของน้อง ทุกวันคำเช้าเฝ้ามอง น้องเห็นใจจังพี่จ๋า ทำสักเท่าไรเงินถึงจะพอมาขอวิวาค่าแรงค่าปุ๋ยค่ายาในค่าชาวนาตัวเองทำกิน
แม่ดอกกระถินสามวัยไม่ต้องเป็นห่วงรักเราเหมือนข้าวแตกรวงไหนเลยจะปล่อยให้ร่วงจมดินพี่เตรียมขายข้าวซื้อทองไปมันถึงบ้านอยู่พินวันแต่เจ้าของที่ดินขอที่ขึ้นไปขยายโรงงาน
กราบเท้า
เอาคือบอนอนเปเนาะบัดนี้
มี เออ ปกตินอนเปรย์บ่แม่นบ่ใหญ่
มันเปอยู่
ขั้นขั้นหลังบ่ ถ้าคันหลังนะอันนี้อย่าไปกินข้าวนะ
ไม่ใช่ช้อนสั้นนะ
อุปกรณ์เกาหลังอ่ะเออ เกาได้เด้เกาหลังอ่ะพ่อใหญ่
ได้อยู่
ฮะ
อะไรนะอะไรนะ
เออ
มันสั้นจัง
อะไรสั้นเนี่ย
<laughs>
เนี่ย มันดีบ่นี่เด้พ่อใหญ่เอาลองเกาหลังเบิ่ง
แต่ว่ามันมันหมื่นคนน่ะ
มันบ่เหมือน
ลองดูมันอาจจะไม่สิไม่เจ็บ
มันไม่มีเสี้ยนนะถ้าเป็นไม้มันอาจจะมีเสี้ยนมีอะไร เออ ดีเป็นยังวะ
นี่ มันหมื่น
มันเมินมันไม่
ฮะ
มันหมื่น
มันไม่สากเหรอ
มันไม่จาด
มันไม่จ้าด <laughs>
มันบ่จาด โอ้ยจังไดมันสิสิจาดเดี๋ยวนี้
แต่ว่าเดี๋ยวจะเฮ็ดไม่ได้ดอกเนี่ย
เฮ็ดจังได
เอาสบายถูแป๊บแป๊บแป๊บเดียว
มันสิคมโพดตัวพ่อใหญ่
เออนั่นแล้วคมละให้มันบาดหลังเลย
ว้าย โอ้ย
ให้เลือดซิบซิบเลยว่ะ
มันบ่ บ่แม่นจังซั่น เออ
เอามันยังค่อยมีแห้งดี
โอ้ยเนาะ
มาได้
มันสิให้บาดหลังเลยบัดนี้นะโอ้พริกขี้หนูสวนเราไม่น่าเชื่อนะอันนี้ ขี้หนูสวนของแท้เลยนะคุณรัชนี ต้องนอกจากคนปลูกจะเก่งแล้วคนต้องคนเก็บด้วยนะเนี่ย
สุดยอดอ่ะ
คือการเก็บพริกทีละเม็ดเนี่ยนะ โอ้มันต้องใช้ความแบบว่าพยายามนะครับ พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับขั้นสิซื้อพริกซื้อหยังอย่าไปต่อเพิ่นเด้อ
ยายอ้วนนี่สิมาเอาอันสิมา
ซื้อรถครับ กลัวสิปลูกได้เป็นต้น
สิมาเอาไปบ่
กลัวสิเอาให้รอด
เอาไปเก็บเอาไม้ก็ได้ตัวเจ้าไปเอามาไปหยังสนอก
กว่าสิเก็บทีละเม็ดทีละเม็ด พี่ ถุงนึงเนี่ยโอ
เก็บเอาไม้สนอกพ่อก็บอก
้ยหลังคดหลังแข็งครับ เกษตรกรเศร้าให้ปลูก ปลูกพริกจริงๆนะ เออ
ก็จะถึงโลนะ
โอ้ยกว่าจะได้ถึงรอพูดแล้วน้ำตาจีไหลนะครับซื้อรถพี่น้องอย่าไปต่อเพิ่นเด้อ เนาะจริงๆเกษตรกรคนอื่นก็ตามโอ้ย ผมเคยไปเก็บแล้วเก็บได้สักกำหนึ่งโอ้โห
สนุกดี
เออเห็นไหมต้องมีความพยายามนะ
มันสวยไง
นะครับใดๆจะสำเร็จเนี่ยต้อง จริงๆนะทุกขั้นตอนจริง
มันชี้พี่รัฐชี้ชี้ชี้มันสวย
นี่ผักสวยมาก เนี่ย ดูสิ อืม ครับ อันนี้ลูกฉิง ลูกมะเดื่อฉิงหรือว่าลูกฉิงครับ ที่บอกว่าเป็น ผักหายาก แล้วก็เขาขายกันราคาแพงๆ เพราะว่ามันไม่ค่อยนี่ใครนิยมปลูกครับ เนี่ย มี เอฟ ซี เขา ฝากต้นพันธุ์มาให้ปลูกไว้ต้นหนึ่ง นู่น ต้นอยู่ตรงนู้นน่ะคุณเล็งดูแล้วกันที่มีนกเดินอยู่ข้างล่างอ่ะ นกตัวนั้นเราก็ให้มันเฝ้าต้นมะเดื่อฉิง แล้วก็ อันนี้มะเขือเหลียง มะเขือเหลียงเนี่ยก็หลายท่านก็เคยทานแล้วเนาะ นะครับมันอร่อยอีหลีเนี่ยเอาไปผัด ผัดใส่อะไรอ่ะคุณรัชนี
หมูก็ได้ไก่
ผัดเนื้อผัดหมูผัดสามชั้นผัดไก่ ผัดผัดกบผัดปลาไหล
ถ้าเป็นลุงพรก็คือทำก้อย
ก้อยมะเขือ
ก้อยมะเขือเหลียง
เออแกก็ทำกินได้หมดดูสิ
อืม อร่อย
นะฮะของสวน มันไม่ไม่ค่อยสวยหรอกครับแต่ว่า
มันอร่อย
กินแล้วอร่อยแน่นอน
อืม
นะครับไม่หล่อแต่เล้าใจแน่นอนฮะ
อันนี้ขายอะไรคะ
เอ่อเจ้าของสวนครับ
โอ้ย ขายบะเขีย
<laughs> อ้อขายมะเขือครับ
ห้องครัวก็เป็นที่หลบแดดหลบฝนหลบร้อนได้เลยนะคะ ช่วงนี้ก็ร้อนมากต้องเข้าครัวกันทุกคน
หลบหนี้หลบสินได้ด้วย
หลบหนี้ไม่ได้จ้า
อ๋อแหละฮะ
ค่ะ
นี่ความอเนกประสงค์ของห้องครัวเราดูสิครับ เอ่ออเนกประสงค์ฮะเมื่อเช้านี้ยังเห็นนั่งกินข้าวอยู่ตรงนี้
อ่าฮะ
ถัดไป หลับซะแล้วครับอยู่ตรงนู้นฮะ คุณใหญ่ทองหน้าเอา บ่แม่นฝันผิดบัดทีนี้
นอนแสบค่ะเนี่ย
นอนแซบนอนนอน
คือเคยเห็นคนนอนแซบนอนอร่อยไหมคะ นอนคักนอนแน่นอนแบบหลับสนิท สนิทสนิท ดูท่านอน
อากาศมันดีลมโชยเนาะ อากาศดีลมโชยนอน เราก็ออกแบบไว้แบบนี้ครับ
ดูใบไม้ ใบไม้ปลิวไสว
เล็กๆนะครัวเล็กๆไม่ได้ใหญ่ไม่ได้โตแต่ว่า ให้มีประโยชน์ใช้สอยที่โล่ง แล้วก็สามารถพักผ่อนหย่อนใจได้
อือหือ
คือห้องครัวเนี่ย หลายคนอาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมต้องปล่อยโล่งอะไรขนาดนี้ใช่ไหม เหตุที่ต้องปล่อยห้องครัวโล่งเนี่ยครับเพราะว่ามันเป็นที่ปรุงอาหารเนาะ ที่ปรุงอาหารเนี่ยถ้าเราทำแบบมิดชิดมากจนเกินไปนะครับ พวกกลิ่นอาหารทั้งหลายที่เราผลิตที่เราทำแต่ละวี่แต่ละวันนะ
ปลาเค็มเอยอะไรเอยนะ
อ่ามันจะหมักหมมครับกลิ่นมันจะหมักหมมอยู่ในครัว แล้วนานๆไปอ่ะห้องครัวเรามันก็จะรู้สึกว่า มันไม่น่านั่งทานข้าว เพราะว่ามันจะมีกลิ่นคุณรัชนีสังเกตพวกห้องอาหารที่มี air condition ผ่านไปสักพักหนึ่งนะฮะจะมีความรู้สึกเลยว่าอืม
เหมือนแอร์เราเน่า
อ่ามันเหมือนกับเข้าไปแล้วมันไม่น่านั่งทานข้าวยังไงก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นทำไมเวลาเราไปทานข้าวตามร้านอาหารทั่วๆไปที่มัน
<laughs> อ่า ค่ะ
ไม่ต้องติดแอร์แต่ว่ามีอากาศถ่ายเท มันทำให้เรารู้สึกเจริญอาหาร ทานไปมีความสุขทางสายตาทางจิตใจไป ก็ก็คิดว่าห้องครัวเราควรจะง่ายๆแบบนั้นแหละ นะครับอยู่กับธรรมชาติ นะฮะเราก็ กลิ่นอะไรต่างๆมันก็จะถูกถ่ายเทไปใช่ไหมครับ เนื้ออื่นใดก็คือให้มีที่พักผ่อน นั่งหรือแม้แต่จะนอนก็ก็ยังสามารถทำได้อยู่ นะครับข้างบนนี้ก็นอนได้นะคุณรัชนี
รับน้ำหนักได้ไหม
เอ้าโห
อันนี้ตั้งใจทำไว้เพื่ออะไรอันนี้
นี่ ทำทำไว้เพื่อนั่งพักผ่อนด้วยแล้วก็เป็นเคาน์เตอร์สำหรับนั่งทาน แต่ถ้าอยู่คนเดียวคิดจะนอนก็ก็ยังสามารถนอนได้
อืม
ครับ
นับตั้งแต่วันนี้ไป ขอมอบหัวใจไว้ที่บ้านนาเรา ดูแลพ่อแม่แก่เฒ่าทดแทนคำข้าวที่เลี้ยงเรามา ตั้งใจแน่นหนักคือตอบแทนคุณบิดรมารดา ชีวิตน้อยๆของข้าไม่ปรารถนา ไปมากกว่านี้ กินข้าวรวมพาพร้อมหน้าพร้อมตา
เราจะย้ายกล้วยไปไว้ หลังบ้านนะคะ เป็นกล้วยที่ให้ผลผลิตเรียบร้อยแล้ว ส่วนหน่อก็จะเอาไปขยายต่อ
หน่อเสียดายเดี๋ยวต้องขุดหน่อ เนี่ยต้นนี้สวยแต่ว่าต้นนี้ก็ไม่น่าจะสมบูรณ์แล้วนะ
ส่วนตรงนี้จะทำอะไรตามดูกันค่ะ อืม จับเสียมบัดนี้ แม่นบ่น้อหัน แม่นบ่ละอ้าย <laughs> เฮ็ดเป็นบ่
ฮะ
เฮ็ดเป็นตี้
โอ้โห โอ้ เดี๋ยวนี้หนักแท้
ยกเบาๆยกดูๆก็ <coughs> หนัก ถ้ายกบ่อยๆอ่ะเดี๋ยวมันก็ไม่หนัก ใช่ เหมือนเราเล่นเวทเนาะ เดี๋ยวเราจะย้ายหน่อด้วยนะคะ นี่ไล่แล้วอีกหนึ่งหน่อ ถ้าไป ซื้อข้างนอกก็มีสามสิบห้าสิบเนาะ หน่อไซส์นี้ ได้แล้วหน่อที่หนึ่ง สวยจริง หน่อที่สอง
โอ้ ต้นหนึ่งเราได้หลายหน่อนะเนี่ย
สวยอีกแล้ว
รู้สึกรากเขาจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
รากเน่าเหรอ
ไม่เอาแล้วนะ
ราก รากไม่ดีก็ไม่เอานะคะ รากน่าจะเน่า รากลอย
ได้ไหม
ก็แปลกนะกล้วยที่ปลูกไว้นานๆนะ
น่าจะได้อยู่นะ
รากลอย
อืม โอเค
โอ้พี่ลินแข็งแรงมาก หนักแล้วน่ะอึ๊บ
ว้า
โอ้โห
เหนื่อยละ
กินข้าวกับอะไรมันแข็งแรงอะไรขนาดนี้เนี่ยฮะ
กินข้าวกับน้ำพริก
เนาะ
น้ำพริกแม่ทองนาค
โอ้แข็งแรงจริง แล้วมันไม่ใช่แบบเบาๆนะคะ
เดี๋ยวขอนั่งพักก่อนนะ
อะไร มาขุดสองจึกนั่งพัก
พักก่อนพักก่อน
นี่ถ้าออกกำลังกายทุกวันนะ ก็จะแข็งแรง เหนื่อยเพราะอะไร
ฮะ
เพราะไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ฟิตกล้ามเนื้อ
เอ อ ว่าตรงนี้สวยนะคุณรัชนีเนาะ
อืม
พอ พอเราปรับ
พี่ลินก็ตัดหญ้า
คือจริงๆต้องปรับตรงเนี้ยเพราะว่าต้นกล้วยมันเก่ามาก
อืม มันมันมัน
พอมันกล้วยแล้วมันกึ่งซึ่งกลางซัง แล้วเครือเห็นไหมเครือเล็กๆน้อยๆ
อืมเครือไม่สมบูรณ์ ได้ ได้หวี
อ่า
ได้เครือละสองหวีสามหวีเอง
ก็มันกล้วยอายุสี่ปีแล้วอะตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ เทคนิคก็คือเราต้องย้ายออกไปปลูกที่อื่นนะคะ
ครับ ต้องย้ายเขาละเพราะว่าถ้าปล่อยไว้เขาก็จะอย่างเงี้ยครับ
รากเขาลอย
ได้เครือเล็กเครือน้อยแบบนี้นะ
อันนี้จะ จะนอนเวรหรือว่ายังไงฮะ
ไว้หนังค่ะ
โอ้ มีเตียงให้นั่งพักด้วย
เอากอล์ฟมาตีได้เลยนะ
พอ พอเอา พอเอาออกนี่กลายเป็นเนินที่แบบกว้างเหมือนกันเนาะ
เนินสวยเลยเนินสนามกอล์ฟเลยฮะ ได้เหรอปลูกได้เหรอ
ขิมๆมันก็คืน
ได้หมด เนื่องจากว่าเครือหนึ่งเนี่ยค่ะ มันให้ หวีแค่หนึ่งถึงสองหวีเท่านั้น อันนั้นสองเครือนะคะ ค่อนข้างจะมีผลต่อผลผลิตมากนะคะ พื้นที่เดิม แต่คนแข็งแรงนี่แบบว่าโอ้โห อันนี้คือตัวเริ่มเล็กกว่าต้นกล้วยแล้วนะคะ ไม่ต้องไปยกเวทที่ไหนนะคะ ยกต้นกล้วยสวนกำภูนี่ก็กล้ามขึ้นแล้วจ้า ไหนโชว์สิ มีอยู่สองหวี
เราบ่มไว้หนึ่งสัปดาห์ไม่แน่พวกนักดนตรีมาจะได้กินกล้วย
ใช่ เดี๋ยวเอาผ้าคลุมเลยนะ เดี๋ยวหน้าบ้านจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวรอดูนะคะ เอ้ย ระวังนะ
ล่นไปตามกล้วย อย่าไปเอาโต๊ะมาตั้งนี้เลยนั่งกิน อาหารตรงนี้ กล้วย
หน้าบ้านมันจะเป็นยังไงคะพี่ลิน ถ้าเสร็จถ้าเสร็จแล้ว
หน้าบ้าน ไม่ถ้ายามันขึ้นมันก็สวยเลยครับตัดยาบ่อยๆนะ
อ๋อ คือ คือมันต้องหญ้าเป็นผืนเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
ตอนนี้เราก็ ก็ปลูกเป็นไม้อื่นก็ได้กล้วยเราไปไว้ข้างหลังเนี่ย โซนน้ำนี้จะ
แล้วพื้นมันไม่เท่ากันนะคะพี่ลิน
อันนี้ดีนะครับเป็นคนละ step แล้วนี่จะ
อ๋อ เล่น เล่นระดับเหรอ
เออเขาเรียกเลน step
ทำบ้านเล่นระดับนะคะ
เนี่ยกล้วยมันไม่สมบูรณ์เห็นไหม ความที่มัน
ลูกก็ไม่ ไม่เต็ม ไม่ ไม่ดี
บางอันมันก็
แต่รถเขาได้นะเนี่ย
แอบสุกเฉย
ถ้าจะทมดีนิดนะรถเขาได้นะเนี่ย
อืม ไม่ต้องถมแล้วมั้งเนาะ
ถ้า
ไม่ถมเลย
เว้ยสุกคาเครือ
ถ้าจะทมนะ
เอ้า ทำไมอะ
ให้ปลากินครับ
ปลากินกล้วยเหรอ
ปลากินกล้วย
อ๋อ
ปาตะวะไอ้ผม
อ่า เรามีผู้ช่วยมาใหม่นะคะ <laughs> หน่วยก้านดีนะ เคยกวาดลานวัดนะแม่ชี
เถิดแม่ อยู่ดีเถิดนา
เดี๋ยวพี่ลินก็จะเอา
ให้นอนได้
ใบไม้ไป ถมต้นไม้นะคะโปะโคลนต้นไม้
อนุโมทนาหมู่มานวันนี้